สวัสดีครับ ทุกท่าน วันนี้พระเครื่อง Never Die ขอนำพระนาคปรกกรุพระธาตุนาดูนมาให้ทุกท่านชมนะครับ เป็นพิมพ์เล็ก ขุดค้นพบเมื่อปีพุทธปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสองนะครับ เป็นพิมพ์เล็กนาคปรกนะครับ เราชมองค์พระกันไปด้วยกันเลยนะครับ องค์พระจะนั่งอยู่บนฐานบัวนะครับ ฐานบัวสองชั้นเป็นบัวตุ่มนะครับ องค์พระมีความเก่าเนื้อดำเป็นสีมะขามเปียกนะครับ เป็นนาคปกเจ็ดเสียน มีคราบดินกรุขึ้นนะครับ ตามซอกตามในมองเห็นดินกรุเป็นสีเหลืองๆนวลๆนี่ครับ ขึ้น ตามซอกขององค์พระ องค์พระมีความเก่านะครับ นั่งอยู่บนบัวสองชั้นนะครับ เอกลักษณ์ของพระกรุพระนาคปรกกุนาดูนนะครับ ตรงลำแขนนี่ข้อศอก ลำแขนจะหักงอไปด้านหลังนะครับ เห็นไหมครับทุกท่าน งอไปด้านหลัง งอไปด้านหลังเห็นชัดเจนนะครับ ข้อศอกยังหักโค้งหักแอนไปด้านหลังครับ แล้วก็ค่อยโค้งขึ้นมาพาดที่หน้าตักนะครับ ทั้งสองข้างเลยนะครับนะครับ หักไปด้านหลัง เห็นไหมครับ เมื่อเทียบกับลำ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 พระองค์ขององค์พระนะครับ ลำตัวขององค์พระจะไม่ระนาบเดียวกันกับ กับลำตัวขององค์พระนะครับ แต่จะแอนมาด้านหลังนะครับ แอนมาด้านหลัง แล้วก็ค่อยหักมาพาดที่หน้าตักนะครับ นั่งสมาธินะครับ เป็นสมาธินั่งสมาธิเพชรนะครับ ตรงนี้ต้องมีนะครับ ตรงที่หน้าตักนี่คล้ายๆตัว วี นี่ต้องมีนะครับ ของแท้ต้องมีนะครับ ต้องมี เป็นพระสมัยทราวดีนะครับ พระกรุสมัยทราวดี มาดูด้านหลังครับ ด้านหลังมีร่องรอยเก่านะครับ ร่องรอยความเก่าความเหี่ยวมีลายนิ้วมือเก่าๆเหี่ยวๆมีนะครับ นี่นะครับ เป็นธรรมชาตินะครับ ถ้าคนทำขึ้นจะไม่เป็นหลุมเป็นแบบนี้นะครับ ไม่เป็นคล้ายๆอะไรยุบตัวลงไปแบบนี้นะครับ อันนี้คือร่องรอยเก่าธรรมชาตินะครับ การกดกันนั้น พระฝังอยู่ในดินนะครับ พันสามร้อยถึงพันสี่ร้อยปีนะครับ พระองค์พระกรุนี้นะครับ พระกรุพระธาตุนาดูนนี้นะครับ ขุดค้นเมื่อขุดพบเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นะครับ เป็นพระในตำนานแล้วนะครับ คนมหาสารคามตามหากันเยอะนะครับ แล้วก็มีน้อยนะครับ มีน้อย มีให้พบเห็นน้อยนะครับ ราคาก็สูงมากนะครับ หลักล้านนะครับ คราบกรุสีนวลๆนะครับ สวยนะครับ นำมาให้ท่านได้ชมนะครับ นี่มีรอยรอยบิน บินเก่านะครับ บินแต่เดิม จากในกรุนะครับ ลองขยายดูเนื้อกันนะครับนะครับทุกท่าน มีร่องรอยความเก่าความเหี่ยวนะครับ คราบกุสีเหลืองนวลๆขึ้นตามซอกพระสวยงามนะครับ นำมาให้ชมเฉยๆนะครับ ไม่ได้มี ให้ได้ศึกษาหาความรู้กันนะครับ ชมกันเพลินๆซอกแขนลึกนะครับ ซอกแขนจะลึก ลึกเหมือนพระซุ้มกอนะครับ ลึกเข้าไปเหมือนพระซุ้มกอ องค์พระมีความสง่านะครับ ลำสันสง่าสวยนะครับ สวยงาม ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขครับ สวัสดีครับ